สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอการแพร่ระบาดของโควิด-19 นะคะ การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 เกิดขึ้นเมื่อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคโควิด-19 ได้แพร่กระจายไปทั่วโลก โดยไวรัสนี้สามารถแพร่กระจายผ่านละอองน้ำมูกและน้ำลายจากจมูกหรือปากของผู้ติดเชื้อ เมื่อผู้ป่วยไอ จาม หรือพูด ติดโรคได้จากบุคคลที่มีอาการดังนี้นะคะ
การระบาดของโรคโควิด-19 สามารถเกิดขึ้นได้หลายวิธี รวมถึง การแพร่กระจายผ่านละอองน้ำมูกและน้ำลายเมื่อผู้ติดเชื้อไอ จาม หรือพูด การแพร่กระจายผ่านการสัมผัส เมื่อบุคคลสัมผัสพื้นผิวหรือวัตถุที่มีไวรัส การแพร่กระจายผ่านการหายใจ เมื่อบุคคลหายใจเอาละอองน้ำมูกและน้ำลายที่มีไวรัสเข้าไปในร่างกาย การป้องกันการแพร่ระบาดเบื้องต้น เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ควรปฏิบัติตามมาตราการป้องกันโรค เช่น การล้างมือบ่อยๆ การสวมหน้ากากอนามัย และการเว้นระยะห่างจากผู้อื่น และการหลีกเลี่ยงสถานที่ที่แน่นขนัดไปด้วยผู้คน โรคโควิด-19 เกิดขึ้นครั้งแรกในปี พ.ศ. 2562 ในเมืองอู่ฮั่น ประเทศจีน และได้แพร่กระจายไปทั่วโลกอย่างรวดเร็ว สำหรับการเบาลงของโรคโควิด-19 นั้น ข้อมูลล่าสุดระบุไว้ว่า จำนวนผู้ติดเชื้อโรคโควิด-19 ทั่วโลกได้ลดลงอย่างต่อเนื่อง และในวันที่ 5 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 องค์การอนามัยโลกได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ได้สิ้นสุดลงแล้ว